มันเรื่องมันน่าจะเอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้ป่ะ
เกินเพราะเราเบรกไว้ได้ทันก่อน
พันนี่ไหลแล้วก็ไหลมาอีก
ก็ประมาณได้พัน
น่าจะห้าพันกว่า
ถามว่านี่เป็นงานและรับ
ก็เข้า
รับมอบ
อย่างเงี้ยพี่นัทพอเวลา หมดหมด
ผมจะขอไว้ตัวหนึ่งติดรถ
คุยอ่ะผมมอบให้พี่แล้วตัว
แล้วเกิด
ยี่สิบตัวไม่คือหน้าฝนขบวนเสด็จไงมันต้องใส่ไง
ชาร์จแบต
ใช่
เรากลับมาเรื่องนี้
เพราะว่าแล้วก็ตอนนี้
เดี๋ยวท่านลองรอกระบองอีกนะ
จะแจกจะแจกตำรวจ จราจรทั้งหมดก่อนถ้าเหลือผมถึงจะเอาเก็บไว้ในรถหลวงตัวนึง
ไม่พอก็บอกเดี๋ยวครับวันนี้ผมดรประธานชาติ มาในนามกลุ่มเพื่อนประธานชาติได้เล็งเห็นความสำคัญของงานจราจรเรื่องอุปกรณ์เสื้อแล้วก็ไม้กระบองตลอดจน ไฟฉายนะเพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ การจราจรใช้ในภารกิจของงานจราจรของสภ.บางศรีเมืองสิ่งของให้กับ งานจราจรโดยมีท่านผู้ชัยชูจิตมาเป็นผู้รับมอบก็ทางคณะกลุ่มเพื่อนก็ยินดีให้การสนับสนุนถ้าสภ.บางศรีเมืองมีอะไรที่จะให้ช่วย ทางคณะกลุ่มเพื่อน ก็ยินดีที่จะสนับสนุนทุกอย่างของสภ.บางศรีเมืองครับ
ท่านประธานชาติและกลุ่มเพื่อนนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยจราจรสภ.บางศรีเมืองที่ว่า กลัวอุปกรณ์จะขาดแคลนไม่ครบ ก็ขอขอบคุณมากครับ
วันนี้ผมดรสิทธิศักดิ์นะฮะเจียวพงษ์พิพัฒน์ ประธานกลุ่มเพื่อนประธานชาติ
ครับ
ได้นำกลุ่มเพื่อนประธานชาติมามอบอุปกรณ์ของงานจราจรเช่นเสื้อกันฝน
ครับ
กระบองไฟ
ครับ
แล้วไฟฉาย
ครับ
เพื่อให้งานจราจรของสภ.บางศรีเมืองไว้ใช้ปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ในยามที่มีฝนตก
ครับ
หรือภารกิจในยามค่ำคืน
ครับ
เพื่อให้ ส่องสว่างและเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
ครับ
จราจรของสภ.บางศรีเมือง
ครับ
นะฮะอดีตผมก็เป็น ประธานกตลของบางศรีเมือง
ครับ
สองปี
ครับ
นะฮะ ก็วันนี้ ได้เล็งเห็น ถึงสิ่งต่างๆในสภ.บางศรีเมืองก็ได้เข้ามาพบท่านผู้กำกับวันชัยสุจิต
ครับ
ซึ่งท่านเป็นผู้กำกับของสภ.บางศรีเมือง
ครับ
ปัจจุบัน
ครับ
ก็นำมอบสิ่งของให้
ครับ
เพื่อให้งานจราจรไว้ ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของงานจราจร
ครับ ครับ
ของสภ.บางศรีเมือง
ครับ
ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ